ชีวิตก็คือเกม บางคนเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความ ทุกข์ยากลำบากมาตลอด อย่างเช่นอะไรไปไหนก็จะเจอคนแน่นคนเบียดเสียดยัดเยียดหรือบางทีอาจจะตกรถไฟตกรถเมล์ไปไม่ทันขึ้นไม่ทันหรือตกเครื่องบิน เหตุการณ์เหล่านี้มันก็เกิดจากกฎแรงดึงดูดทำงานแหละเพื่อนๆแต่เขาใช้ในทางที่ผิดไง ซึ่งก็คือเขาไม่รู้แหละ หรือบางคนทำงาน เจ้านายไม่ชอบหน้าเพื่อนร่วมงานไม่ชอบหน้าเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ก็คือเขาก็คือกำลังใช้กฎ แรงดึงดูดในทางที่ผิดนั่นแหละ ซึ่งก็คือเขาก็ไม่รู้ ใช่ไหมหรือบางคนไปไหนโอ้โหมีแต่คนชอบมีแต่คนแบบ ให้การร่วมมือให้ความช่วยเหลือ ให้ความมีเมตตาในขณะที่บางคนเนี่ย ทำอะไรก็โดนคนอื่นขัดขวาง ทำอะไรก็คือยากกว่าจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งยากซึ่งก็คืออะไรเขาก็ใช้กฎ แรงดึงดูดในทางที่ผิดครูรุชิเขาจะมาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการที่เรารู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองเพื่อนๆถ้าเกิดเรารู้เนี่ย ไอสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันจะหายไปมันจะกลับขั้วตรงข้ามมันจะกลายเป็นความโชคดีเข้ามาเยือนในชีวิตเพื่อนๆในทันทีเพราะฉะนั้นครูรุชิขอแนะนำคอร์สกฎแห่งความโชคดีสามารถไปวิวในช็อปได้